วันนี้เราจะมาดูลิ้นมังกรสวัสดีที่ทำการยกยอดครบ 1 เดือนแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการเช็ครากหรือว่าดูรากว่าออกเยอะหรือยัง ก็ไปดูคลิปการยกยอดสั้นๆ เป็นคลิป short สัก1 นาทีกันก่อนนะคะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกินเยอะอ้วนเสียฟอร์มหมดเลยนะคะลิ้นมังกรสวัสดีต้นนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำการยกยอดกันนะคะ ก็อันดับแรกเราก็ mark จุดก่อนนะคะ ว่าเราจะยกตรงนี้นะคะ การยกยอดนั้นก็เป็นการรักษาฟอร์มไม้เพื่อให้ได้ฟอร์มที่สวยนะคะ ฟอร์มเก่าไม่สวยเราก็ยกเป็นฟอร์มใหม่นั่นเองนะคะ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ยอดใหม่มาแบบนี้นะคะ ใบหลุดแล้วก็นำไปชำได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสทาปูนแดงเหมือนเดิมเลยนะคะ ปูนกินหมากของคุณยายบ้านเรานั่นเองนะคะทาแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ 7 วันค่อยเอาไปชำนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปชำเลยนะคะ เดี๋ยวเน่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนยอดนะคะ หรือว่าใบนะคะ หรือว่าส่วนตอนะคะตอแม่ของเขาที่เราตัดออกมานะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถให้หน่อได้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะเอาชำยังไงไปเลย ก็อันนี้ก็อยู่ในกระบะชำนะคะ เราก็มาปักทิ้งไว้นะคะ เราชำในหินภูเขาไฟล้วนนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะใบต่างๆ เราก็เอามาชำได้นะคะ
ก็จบแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ลงคลิปไปนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 1 เดือนพอดีนะคะสำหรับการยกยอดนะคะ วันนี้ก็เลยจะนำมาเช็ครากให้ดูนะคะ ซึ่งเมื่อวานก็ทำคลิป short ไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะ ก็เลยนำมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็น รากของเขานะคะที่ชำครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ออกมาเยอะมากมายขนาดนี้เลยนะคะ บางคนสงสัยนะคะว่าลิ้นมังกรที่ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ไม่กล้าตัดกลัวรากไม่ออกไม่ต้องกลัวนะคะ ในสุดท้ายแล้วเขาก็จะออกรากมาแบบนี้ ถ้าเราล่อรากเป็นนั่นเองนะคะ รากใหญ่นี่ก็จะเป็นรากที่ยึดเกาะนะคะ ส่วนรากฝอยๆที่ขึ้นออกมานั่นนะคะ เป็นรากแขนงก็จะเป็นรากที่ใช้สำหรับการหาอาหารนั่นเองนะคะ มีรากออกมาที่กาบใบด้วยนะคะ แบบนี้นะคะนำมาให้ชมนะคะสำหรับใครที่กลัวการยกยอดนะคะ กลัวว่าชำแล้วรากไม่ออกชำแล้วจะเน่านะคะ ถ้าทำถูกวิธีนะคะทำตามขั้นตอนโอกาสเน่าก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ซึ่งคลิปที่ทำการสอนยกยอดแบบละเอียดละเอียดก็มีอยู่ในช่องนะคะ ลองไปค้นดูย้อนหลังได้นะคะทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็อยากเผยแพร่ความรู้นะคะ เทคนิคและประสบการณ์ที่เราได้สะสมมานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีความรู้กันนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะช่วยได้ไม่มาก แต่ก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นใบของสวัสดีนะคะ ที่เราก็บอกว่าเราจะเอามาชำแต่ว่าผ่านมา1 เดือนจนต้นที่ยกยอดออกรากแล้วเราก็ยังไม่ได้ชำเลยนะคะ ก็สามารถนำไปชำได้นะคะ แต่วันนี้เอาให้ดูนะคะว่าเราทิ้งไว้1 เดือนเนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้แบบสบายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นใบของเขามังกรหรือพีฟิตเตอรี่นั่นเองนะคะ ยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตัดครึ่งได้นะคะ การตัดครึ่งมีคนถามมาหลายคนเลยนะคะ ว่าเราตัดเป็นท่อนๆได้ไหมก็ตัดได้นะคะ อย่างอันนี้ก็ให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นท่อนเล็กใช่ไหมคะ จริงๆแล้วปลายใบเขาเน่าไปนะคะ เราก็เลยตัดออกไปแล้วก็ตัดออกมาอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นท่อนๆแบบนี้ก็สามารถชำได้นะคะ ก็เป็นไอเดียสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เราสามารถทาปูนแดงทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เป็นเดือนน้องก็อยู่ได้สบายเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราเอาวางไว้ในที่ที่มีความชื้นสักหน่อย สังเกตนะคะเขาก็จะเริ่มมีรากออกมาเอง ด้วยความที่เขาอยากรอดนั่นเองนะคะ สังเกตไหมคะ มีตุ่มเล็กๆ เราเรียกว่าตุ่มรากนั่นเองนะคะ เริ่มออกมาแบบนี้นะคะ เหี่ยวๆแบบนี้นะคะ เราเอาไปลงดินสักพักเดียวนะคะ เขาก็จะมีรากฟูออกมา ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะสำหรับเจ้ามาก้านะคะ เป็นไม้ที่อึดมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเน่ายากมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้วยความที่เขาอยากรอดนะคะ ลิ้นมังกรก็เป็นไม้มหัศจรรย์มากเลยนะคะ เวลาเราตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าส่วนอื่นเขาเน่านะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องริดออกมาจากต้นอย่างเดียวนะคะ หรือบางครั้งเราจะสามารถตัดครึ่งก็ได้นะคะ ตัดครึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าถ้าใบเขายิ่งเล็กหน่อเขาก็จะออกมาเล็กมากนั่นเองนะคะ ถ้าใบใหญ่หน่อเขาก็จะออกมาใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นใบของคิสมาโยที่เราได้นำไปชำแล้วมีการตัดหน่อออกไปหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าเรานำเอากลับไปชำอีก กรณีนี้เขาอาจจะไม่ออกรากแล้วนะคะ สังเกตดูว่าเนื้อไม้บริเวณที่เขาออกรากเนี่ยตายหมดแล้วนะคะ มีวิธีแก้ไขนะคะ โดยการรีคัตนั่นเอง หรือว่าเราตัดเนื้อไม้ส่วนที่ตายออกทาปูนแดงแล้วก็ชำใหม่ออกรากใหม่นะคะ อันนี้ก็มีคลิปสอนในช่องเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองไปค้นดูได้นะคะ ชื่อคลิปว่าชำเป็นปีไม่มีรากแก้ไขแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ลองไปค้นดูได้นะคะ ก็ยกยอดแล้วฟอร์มก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ การยกยอดก็เป็นการรักษาฟอร์มไม้เป็นการทำจำนวน มีคนถามมาว่ายกยอดเนี่ยใช้กับไม้ชนิดใดได้บ้างนะคะคำตอบก็คือใช้กับไม้ได้แทบทุกชนิดที่เป็นลิ้นมังกรนะคะ ที่ยกยอดได้แต่ว่าก็ต้องดูว่าต้นนั้นนะคะ มีลำต้นให้เรายกได้ชัดเจนหรือเปล่านะคะ ถ้าเขามียอดอยู่นิดเดียวมันก็อาจจะไม่สามารถยกได้นะคะ อันนี้ก็เป็น Silver Crown นะคะ ก็ยกยอดไปก็หน่อดกมากๆเลยนะคะ เวลาเราชำก็จะได้หน่อเยอะแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ